เงินในกิฟฟารีนนั้นมาจากไหน ถามผมก็ต้องบอกว่าก็จากการที่สมาชิกและนักธุรกิจซื้อกินซื้อใช้นั่นแหละครับ เพราะทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายออกไป สุดท้ายก็จะได้คืนกลับมาเป็นเงินปันผล ส่วนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับผลงาน และการสร้างเครือข่ายของแต่ละท่าน ช่องทางการรับรายได้จากกิฟฟารีนยังมีอีกหลายอย่าง จะมีอะไรบ้างไปฟังกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและคลินิกธุรกิจนะครับ ซึ่งวันนี้รายการของเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการเปิดประตูเพื่อรับรายได้ในธุรกิจกิฟฟารีนนำมาฝากท่านผู้ชมครับ แน่นอนนะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยหลาย ๆ คนที่ก้าวเข้ามา ก็ย่อมต้องการความคาดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จ ซึ่งความสำเร็จนี้มันก็ประกอบไปด้วย การมีทีมงานที่เติบโต ประกอบกับการมีรายได้ที่งดงามนั่นเอง แต่การจะไปสู่รายได้ที่งดงามเนี่ยตัวเราซึ่งเป็นนักธุรกิจต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ารายได้ของกิฟฟารีนเนี่ยมันมีกี่ช่องทางกันบ้าง และแต่ละช่องทางนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการในการคว้ารายได้มาอย่างไร วันนี้ก็เลยนำเสนอเรื่องของการเปิดประตูสู่ช่องทางการรับรายได้ในกิฟฟารีนมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าเราเข้าใจเราจะมองเห็นเลยนะครับว่าโอกาสในการที่จะเปิดประตูเพื่อไปรับรายได้เนี่ยมันมีมากมายหลายทิศทางเลยทีเดียว เรามาดูกันบ้างนะครับว่าเริ่มต้นจากประตูบานที่ 1 ก่อน เขาบอกว่าคนทำกิฟฟารีนเนี่ยรายได้ทางแรกเลยคือกำไรส่วนต่างจากการขายปลีกของผลิตภัณฑ์ เป็นไปได้นะครับว่าเวลาเราไปนำเสนอผลิตภัณฑ์ ลูกค้าบางคนหรือผู้มุ่งหวังบางคนอาจจะยังไม่สนใจที่จะสมัครทำธุรกิจนะครับ เขาสนใจเพียงแค่จะซื้อสินค้าไปใช้เท่านั้น แต่การที่เขาจะซื้อสินค้าไปใช้เนี่ยบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวขอซื้อกับพี่เฉยๆได้ไหมยังไม่อยากสมัคร ขอซื้อก่อนได้ไหมยังไม่อยากสมัครเนี่ยใครก็ตามแต่ที่เจอลูกค้าลักษณะแบบนี้ท่านก็สามารถจำหน่ายได้ เราเรียกว่าขายปลีกนั่นเอง ดังนั้นกำไรส่วนต่างจากการขายผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นรายได้ทางที่ 1 แต่ต้องเรียนก่อนว่าท้ายที่สุดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เราไปพูดคุยด้วย เขาก็จะสมัครเป็นสมาชิกนะครับ เพราะว่าการเป็นสมาชิกก็จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้า 25% เมื่อซื้อสินค้าไปแล้วก็ยังได้เงินปันผลกลับคืนสู่ตัวเองอีก 10% และก็มีประกันอุบัติภัยคุ้มครองด้วย ดังนั้นรายได้ทางที่ 1 ก็เป็นไปได้แต่อาจจะมีส่วนน้อย เขาเรียกกำไรค้าปลีกกำไรขายปลีกจากส่วนต่างของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาก็คือประตูบานที่ 2 เป็นเงินปันผลตามตำแหน่งจากแผนธุรกิจแบบ Stair Step นั่นเอง หมายความว่าอะไรครับ เมื่อเราทำผลงานของตัวเราเองนะเป็นยอดของตัวเรารวมกับทีม ถึงเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดในตำแหน่งที่ 1 สมมุติว่าเป็น Bronze Star ก็จะมีเงินปันผลประจำตำแหน่ง 10% เป็น Silver Star ก็มีเงินปันผลประจำตำแหน่ง 15% หรือเป็น Gold Star ก็มีเงินปันผลประจำตำแหน่ง 25% สูงที่สุดไปจนถึง Diamond Grand Paradise เนี่ยก็มีเงินปันผลประจำตำแหน่งมีค่าบริหารองค์กรด้วย ดังนั้นในประตูบานที่ 2 เมื่อเราก้าวเข้ามาเป็นนักธุรกิจ เราก็จะได้รับเงินปันผลตามสัดส่วนของผลงานที่เราได้สร้างเอาไว้นั่นเอง นี่ประตูบานที่ 2 แล้วนะครับ ประตูบานที่ 3 เขาเรียกว่าเป็นผลงานที่เกิดขึ้นประจำเดือนของเรา เป็นโบนัสรายเดือนสำหรับผู้บริหารที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Gold Star ขึ้นไป โดยคนที่สามารถทำผลงานของเราในแต่ละเดือน มียอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ตั้งแต่ 45,000 PV 60,000 PV 90,000 PV หรือสูงกว่านั้น 120,000 PV ก็ตามแต่นะฮะก็จะมีโบนัสประจำเดือน โบนัสประจำเดือนก็เริ่มต้นออกสตาร์ทตั้งแต่ 1,050 บาท ไปจนถึง 8,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรับโบนัส 1,050 สูงสุดไปจนถึง 8,000 บาทต่อเดือน เป็นประตูบานที่ 3 ครับ จากการรับรายได้ของกิฟฟารีนนั่นเอง เนี่ยแค่ทำเล่นๆแค่นี้ฮะนี่เปิดไป 3 บานแล้วเนี่ยเรามีโอกาสรับรายได้หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับ ประตูบานที่ 4 เป็นโบนัสพิเศษจากการสะสมคะแนน ก็ต้องเรียนทุกท่านก่อนนะครับว่าถ้าเราทำการ สะสมคะแนน มียอดกลุ่มธุรกิจตั้งแต่ 20,000 PV ขึ้นไปต่อเดือน 30,000 PV ต่อเดือน 45,000 PV ต่อเดือนเนี่ยเราเองเราก็จะมีแต้มสะสมนะครับ ลักษณะของแต้มสะสมเนี่ยมันก็เริ่มต้นสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ ถ้าเราสะสมคะแนนได้ตั้งแต่ 6 คะแนนขึ้นไป เราก็มีโอกาสที่จะได้แลกรับโบนัส แต่ถ้าเราเกิดเราไม่อยากรับ เราสะสมต่อไปจนถึงครบ 24 แต้มเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสเงินดาวน์รถยนต์ 60,000 บาท แต้มหมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าท่านทำสะสมยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ได้ 20,000 PV ต่อเดือน ท่านก็ได้แต้มสะสมครึ่งแต้ม 30,000 PV ต่อเดือนก็ได้ 1 แต้ม 45,000 PV ต่อเดือนก็ได้ 1.5 แต้ม หรือ 60,000 PV ขึ้นไป ท่านก็ได้แต้มสะสม 2 แต้มนั่นเอง สะสมติดกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้าครบ 24 แต้มเมื่อไหร่ รับไปเลย 60,000 บาทนะฮะ อันนี้ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งสำหรับการสะสมโบนัส แต่เป็นโบนัสจากการสะสมแต้ม หลายๆคนก็บอกว่าเหมือนทำธุรกิจไปด้วย ได้เก็บเงินไปด้วย ผ่านไปปั๊บถึงเวลาก็รับ 60,000 บาทไปเลยนะครับ ประตูบานที่ 5 ละ เป็นโบนัสพิเศษตามตำแหน่ง ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ 2% ไปจนถึง 10% สำหรับผู้บริหารที่มีตำแหน่งเป็น Gold Star ขึ้นไป เป็นโบนัสพิเศษในการบริหารยอดกลุ่มนะฮะ โดยเฉพาะยอดกลุ่มทีมกลางของ downline ที่เป็นผู้บริหารกลุ่มลูก downline ที่เป็นผู้บริหารกลุ่มหลานตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด เราเองอาจจะมี downline ลูกชั้นลูก แล้วก็ downline ชั้นหลานเนี่ยที่เติบโตมานะฮะแล้วก็มีตำแหน่งที่ลดหลั่นกันไปตามลำดับเนี่ยนะครับเราก็จะได้โบนัสในการบริหารทีมงานด้วยเป็นโบนัสตามตำแหน่งนะครับประตูบานที่ 6 เป็นเงินเดือนประจำตำแหน่งสำหรับผู้บริหารระดับ Paradise ขึ้นไปแล้วครับเงินเดือนประจำตำแหน่งนี้ก็มาจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปีสำหรับผู้บริหารระดับ Paradise ที่ปฏิบัติตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดนั่นเอง อันนี้ก็จะมีเงินเดือนประจำตำแหน่งให้ด้วยนะครับ ประตูบานที่7นะครับก็เป็นโบนัสพิเศษสำหรับผู้บริหารระดับ Paradise ขึ้นไป ที่ทำคุณสมบัติได้ครบถ้วนตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนด ก็สามารถรับโบนัสพิเศษเพิ่มเติมได้ 1% จากยอด Paradise downline ลูกติดตัวนั่นเองนะฮะซึ่งคุณสมบัตินี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการสร้างทีมงานการรักษายอดกลุ่มทีมงานส่วนตัวด้วยนะครับ ประตูบานที่ 8 เป็นโบนัสประจำตำแหน่งสำหรับผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ขึ้นไปนะครับที่มีโอกาสรับรายได้ตั้งแต่ 3,000 บาทไปจนถึง 60,000 บาทเลยทีเดียว โดยคำนวณจากยอดกลุ่มทีมกลาง Paradise ในแต่ละรอบจำหน่ายนะครับ ประตูบานที่ 9 เป็นเงินปันผลจากแผนธุรกิจแบบ Unilevel นะครับสำหรับผู้บริหารระดับ Paradise ขึ้นไปเนี่ยโดยวิธีการคำนวณแผนธุรกิจนี้ก็จะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะฮะรายได้จาก Unilevel นี้ก็จะเป็นรายได้ที่สามารถสร้างโบนัสเงินแสนให้กับท่านนักธุรกิจที่ก้าวเข้ามาทำได้นะครับใครที่เป็น Paradise ขึ้นไป ก็มีโอกาสได้รับรายได้ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือช่องทางจากแผนธุรกิจแบบ Stair Step ช่องทางที่ 2 ก็คือแผนธุรกิจแบบ Unilevel นั่นเอง นอกเหนือจากนั้นนะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเราไปศึกษาแผนการจ่ายผลตอบแทนดีๆ ตำแหน่งที่ทำแล้ว ยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star มีจุดที่ทำแล้วได้ผลประโยชน์คุ้มที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าทำสัก 60,000 PV ต่อเดือน นะหรือถ้าไม่ได้จริงๆ 45,000 PV ต่อเดือนเนี่ยท่านจะมีโอกาสรับรายได้ที่หลากหลายช่องทางมากนะครับลองศึกษาเรื่องราวของแผนการจ่ายผลตอบแทนดู ท่านจะค้นพบว่ามีมากมายเลยทีเดียวนะครับที่ท่านสามารถเปิดประตูเข้าไป แล้วก็คว้าขุมทรัพย์มหาศาลของกิฟฟารีนได้ ศึกษาดูไม่ยากจนเกินไป และท่านจะค้นพบที่มาของรายได้ที่เป็นหลักแสนหรือหลักล้านของกิฟฟารีนครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ